เปี๊ยะจ้ะ
แหนมคุก ชุดละเท่าไหร่
สี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาทพี่น้องมาตลาดคลองถมบัตรบางกวางอันนี้เด้
อันนี้ปอเปี๊ยะค่ะ
ปอเปียะขายจังได
สามอันห้าสิบสองอันสี่สิบ
นี่ครับสามอัน
ห้าสิบ
ห้าสิบสองอัน
สี่สิบค่ะ
สวัสดีครับเรามาเจออะไรเอ่ยทำไมสีแดงใจวายเกลือเนื้อใหญ่เนี่ย
เนื้อสดสด
ว้ายพี่น้องเนื้อสดๆเนื้อหยัง
เนื้องัว
เนื้อวัวพี่น้อง อันนี้มันหยังมันน่ะนี่
เนื้อต้ม
เปิดต้มมันนี่เด้
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง อันนี้เด้
แนวเรีย
เลี้ยแลบๆเนี่ยอ๋อเครื่องในก็มีหัวใจก็มี เนื้อขายกิโลเท่าไหร่เนี่ยเนื้อก้อยเนี่ยสามร้อยกิโลเอาคือปลานิ่มแท้
เอากับปลานิลจ้า
เอาอีหลีเนี่ยคืออ้วนท้วนสมบูรณ์ซ้ำบัเจ้าของแท้นี่พี่น้องยังบ่พอที่คนซื้อก็สิอ้วนอีกเด้โอ้โอ้ย
บอกมันกินแล้ว มันแซ่บเนาะ
กินแล้วอร่อย
เออ
กินแล้วอร่อยพะนะเฮ็ดนี่หยังเนี่ย
บาร์บีคิวค่ะ
บาร์บีคิวบาร์บาร์อันนี้กำลังปิ้งหยังอะนะ
ไก่ปิ้งเก็บ
โอ้นี่บ่บาร์บีคิวมันต้องมีหลายๆอย่างบ่นี่บาร์บีคิวไม่เท่าไหร่ก็
ห้าบาทจ้า
ห้าบาทพี่น้อง หลากหลายเด้อครับ อยู่ตลาดคลองถมเนี่ยแซ่บตรงร้านนี้ครับพี่น้อง
จ้า
ต้มกะขมขมได้นะ
จ้า ต้มเปื่อย
อ่าต้มเปื่อยก้อยกะขมขมไปนะ
จ้า
ลาบกะขมขมไง
ค่ะลาบขมจักหน้อยจ้า
พี่น้องเอ้ยมาร้านมีแต่ขมคืนเด้อ
ขมแซ่บได้ขมแซ่บ
แต่ว่าขมแซ่บนี่ตับล้วนๆ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
เนื้อแดงใจวาย
ค่ะอันนี้สบายนาง
ต้มเปื่อยๆ
จ้า
พี่น้องเอ้ยอันนี้นี่เฮ็ดงามงามปานสิหอยใส่หูบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่นะครับต่อยต้องเท่าไหร่นี่ต้องหนึ่งเนี่ย
ตองละห้าสิบบาทดิพ่อ
นี่ครับ ผู้ใดว่าหูเบาก็มาไปห้อยได้เนี่ยนี่โอ้ยเฮ็ดได้เฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮ็ดสวย นี่ครับ ละเอียดละออ อันนี้คิ้วหอมแดงไทย อันนี้เด้หอมแดงหยังเนี่ย
นี่หอมแขก
ต่อมาคือแมันหยังเนี่ยเฮ็ดโอโลกอีกเลขอยู่เนี่ย
จ้าไก่ทอดจ้า
ไก่ทอดมันคือเป็นจังซี่มีขนบ้อมบ่เนี่ยเขาเอิ้นหยัง
เป็นไก่เหมือน KFC จ้ะ
อันนี้มันหยังเนื้อหยังมันเนี่ย
เป็นสันในไก่ค่ะ
ขายจักบาท
สิบบาทค่ะ
อันนี้เด้
อันนี้เหมือนกันค่ะเขย่าวิงแซ่บค่ะ
โอ้เขย่าอีก
จ้า
ปอไก่เขย่าไก่เขย่าปับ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 พี่น้อง แต่บัดเฮาว่าเมืองเขาสิเห็นว่าคนดอกเขย่าบ่ได้ไก่ถึงร้านทาโกยากิพี่น้องครับเราก็มาเจอเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะนี่คนขายหน้าตาดีๆคือเก่านะพี่น้องเฒ่าบ่เปลี่ยนแต่ว่าคนอยู่ข้างหลังนี่เอาเอาไฟล้นทุบหน้าทุกมือครับพี่น้องหน้าดำหน้าค่ำเครียด อันนี้ปลาใส่หมึกปูอัดเฮาซิด
คนชายแล้วหน้าใสบ่
ซีด สาหร่าย
คนได้
แฮม
อยู่ข้างหลังแล้วหน้ากำบ่
โว้ยบ่อยากเว้าเว้าหลายมันสิถึกจังน้อยคนว่าบัดอีพ่อใหญ่เด้อคือกันดอกบ่ดอก เอาเดิมครับ
ค่ะ
บ้าบ้ากับบินแล้วครับนี่
จ้า
บ้าบินเจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ครับ
เมื่อนี้เป็นกลมค่ะ
เอามันคือเห็ดเป็นนางงามแท้
จ้า
โอ้คนงามเห็ดบอกสูเลย
คนงามเห็ดจ้า
นี่ครับ คนงาม
มะพร้าวเด้อจ้า
เบิดบ้านนี่มีคนเดียว
เห็นว่านี่มะพร้าวนี่
โอ้บักข้าว
มันเป็นตาแซ่บฮ้อนๆนี่ควันตรวจอยู่จ้า
นี่ครับ ป้าบักข้าวเถ่าครับ
มะพร้าวอ่อนจ้ะคนขายอย่าเข่าแล้ว
นี่ครับ โอ้ยขายแต่ก็แตนสะเล่นแตนกับพ่อเลยอะนี่มันขายอหย่างยีกันนี่เขาวเกียบมันม่วง
จ้า
คนจักผู้ใดพาเห็ดเนาะบ่อย่าบอกว่าเห็ดเอาเด้อ
เฮ็ดเอาค่ะ
ปาดเป็นสูตรแรกที่พี่น้องปกติเขาสิเอา เขาบอกมันเลยเขาเอาบักอื้อบักอีไปเด้อนี่ครับข้าวแตนน้ำบักมูนี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ครับนี่ก็เจ้าเก่าเจ้าหนึ่งครับ พี่น้องเรื่องขนมนี่ ไปหมดไหนก็พ่อหมองนั่นครับมื้อเช้านี่ก็เห็นนางตวดตวดอยู่ทะเลมานี่บ่ฮอดนี่ครับแผ่นนี้แผ่นเค้กนี่ขนมหยังก่อนนี่
ขนมแพนเค้กการ์ตูนจ้า
การเทการ์ตูนนี่เด้
ไส้เค้กหอไส้กรอก
หัวใจขอบโอ้ยสื่อพี่น้องนี่เด้
เป็นวาฟเฟิลครับไส้ฝอยทองลูกเกดมะพร้าวข้าวโพด
แผ่นแอปเปิ้ล โบน เอ่อขายชิ้นเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ชิ้นละยี่สิบบาททุกไส้ครับ
เศร้าบาททุกไส้ทุกไส้สวัสดีครับ คนขายน้ำคนขายน้ำเต้าหู้เต้าเหี่ยวโอ้ยสารพัดพี่น้องเอ้ยมาเมืองด้วยดิแม่นี่หยังเห็ดอาญาอยู่นี่ มีถั่ว
จ้า เป็นธัญพืช
ธัญพืชนี่ทรงเครื่องไม่ทรงเครื่อง
เต้าถึงน้ำลำไยครับ
เต้าถึงน้ำลำไยครับ ใครใครกินอะไรมีเยอะแยะเลยที่ตรงนี้นะครับนี่มึงเจ้าของก็รู้ว่าคนกินกินประจำจำใดเนาะนี่กล้ามใหญ่ตลาดตลาดของถมบางกวางเลยไม่ได้บอกเลยคือของอยู่ของกินอันนี้น้ำจิ้มเอาไปจิ้มหยังอันนี้
หมูกระทะครับ
หมูกระทะพี่น้อง มีวุ้นเส้นมีผักผักสิบบาทวุ้นเส้นเศร้าบาทน้ำจิ้มเศร้าบาทบ่มีเงินก็พกโทรศัพท์มาพร้อมนี่แล้วนี่ เป็นกิโลบ่ขายเนี่ย
ครับผม
นี่ครับ
โลอร่อยเศร้าครับ
ปลาลอยเศร้านี่มันหยังเส้นกี้บ่เนี่ย
เส้นขี้ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นกลมๆเนี่ยนะ
อันนี้เป็นในชั้นข้อ
สันคอปอดอันนี้เนี่ยสันแขงบ่อย สามสั้นโมมีทุกชนิดเลยครับบรรดาเนื้อเนื้อเนื้อหมูเท่านั้นบ่
ครับผม
นอกจากเนื้อหมูก็จะเป็นพวกปลาหมึกเนาะ
ครับผม
อันนี้เด้
อันนี้เป็นบุ๊กครับ
ปุ่นเมืองด้วย
ปลาคิริว
ผ่ากิโลปลาก็มีพี่น้องเอ้ยกิโลเท่าไหร่ก็บอกดู
ลอยเศร้าครับลอยเศร้า
ร้อยยี่สิบบาท
ครับผม
ไทยอุบลจะมาขายหยัง
ไก่หมูยอจ้า
หมูยอหมูยออุบลนี่เขาห้ามว่างตรงบ่ถามจริง นี่พี่น้อง หมูยอเมืองอุบลนี่ว่างกุละเกะละกะเครื่องตาขนาดเลยอ่านี่ครับ ของอุบลนี่เขาเจนุชนี่น้องปรามปลาเผาครับปลาเผาตัวเท่าไหร่นี่
สามสิบ
ร้อยสิบสามสามสิบแจกบ่นี่พักเด้
มีให้เป็นชุดใช่
แถม น้ำจิ้มเด้
จิ้มอยู่ในชุดผักเลย
เป้าครบเครื่องร้อยสามสิบไปนั่งกินจ้วยจ้วย นี่ก็ของแสบของนัวพี่เราก็เอิ้นนี่ยังก็ไม่ค่าเนี่ย ซูชิโอ้ยบอกยากยากพี่น้องเนี่ย มันบ่เป็นของเมืองไทยเด้ มันต้องของญี่ปุ่นเกาหลีพุ่นเด้อซูชิซูชิซูชินี่ของแซ่บของนัวมันขายเป็นชิ้นละห้าบาทเนี่ยน่ะตำนานไส้กรอกหมูเลยครับ ต้องลงมาไฟ อ่ายายตุ๋ยอันนี้คือดองยายตุ๋ยเพราะฉะนั้นสูตรอันเดียวกันเป๊ะ รับประกันนะว่าความแซ่บขายก็ขอละห้าบาทสี่ขอเศร้าบาทสิบเอ็ดขอห้าสิบบาทอีก นี่ขนมครกขสมครกเมื่อกี้เนี่ยเห็นแปลกๆนะพี่น้อง มันหลายหลายเทแล้วเทอีกเนี่ยนี่ผู้ใดบ่เคยกินมากินขนมครกเจ้านี่ดังซื้อเสียงเบิ่งดูหน่อยตัดแงบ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 อยู่เนี่ยตัดแงบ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 อยู่เนี่ยโอ้แต่ว่าเรื่องอันแม่งเนี่ยต้องเจ้านี่ครับเนี่ยต้องดูทองทองกระนองฤทธิ์บนนามสกุลชาวแสนคนเดียวคนดังนี่แหละครับ เลี้ยงตั้งแต่แม่งขายตั้งแต่แม่ง นี่ครับ แม่งสะดิ่งอันนี้ครับจิ้งหรีดวะเนี่ย
ครับผม
พอสำเร็จ
อาจารย์พ่อไงอาจารย์
อาหารสำเร็จรูปนี่ต้องเจ้านี้เจ้าเดียวเจ้าอ้วนสีมณีเด้งนี่แหละมือนี้มีอย่างเราเนี่ย
ข้าวมันปลากาย
ทอดมันปลากาย
ไข่ลูกเขย
หวยมีแต่ใครลูกสาว อัน
ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ผัดหน่อไม้
นี่
แกงสับปะรดค่ะพ่อ
เบาเอ้ยมี
ไข่พะโล้ขาหมู แกงเขียวหวานต้มข่าไก่
อ๋อ ป๊อนี่แหละครับ อาหารสำเร็จอีกเจ้าหนึ่งแพ็คเป็นถุงเรียบร้อย มาตรฐานเลยแม่นนี่ยังอะเนี่ย
แกงไหว
แกงหวายคือมีอันเฮ็ดน้อยๆอ่อนๆแอแลดนี่ครับอย่าเฮ็ดให้เสียชื่อเสียงแกงหวายนะอันนี้คือไข่เด้อโลนะ
ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้โอ
ไข่พะโล้ห้มูพะโล้
นี่หมูอันนี้เด้
ทอดหมูจ้ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อเมื่อกี้นี่อีกเจ้าหนึ่งพูดถึงนี่ นี่หน้าตาเราดีดีดอกเขาสิว่าเราเฮ็ดอาหารไทยกับบ่แม่นอาหารลาวอันเราเก่งทั้งสองพี่น้อง
อาหารอีสานจ้ะ
นี่เห็นบ่อาหารบ่อีสานเราก็เฮ็ด แกงเขียวสมก็เขียวหวาน <laughs> อ่าแกงพะนางพะเนียงพะนางพะนางก็มี นี่ผัดเผ็ดปลาดุกนี่บัน
พะแนง
เขาพะนางบ่แม่นบ่
พะแนงค่ะ
นั่นเถียงอีกที่บางคนเนาะนางกับนางนะ <laughs> นี่พอละอ๋อแต่แกงพะยายซั่นอันอันนี้ใครลูกเขยใครใครลูกโอ้มีทุกอย่างครับพี่น้องมามามาตลาดของตมมันมีของโยกินเพียบครับมาเลย